มันก็จะตุกละมันก็จะยากมันก็ลำบากมันก็จะโจรไปบ่เฮาจะไปตั้งบุญเฮาจะไปอยู่เมืองฝางแก้วกว้าง ศรัทธาพี่น้องบ้านฮงพี่น้องเมืองลีลำปูนป่าซางหอบเอาลูกแล้วก็จุงเอาหลานคืนมาเมืองฝางเอาตั้งหน้าปีนไป ก็มาปะยังโคก็มาปะยังเหล่ามันบ่ใจมีเจ้าบ่เป็นของไผทนใด
อัน
เมื่อแต่ก่อนคนมันบ่ใจลายเฮาจะมาเพียวกับมาถางที่นี่สู่เอาแจงหันสู่เอาแจงปุ้นหามาเมื่อรุ่นฮะจะจ้องแจงนี
อ๋อสมัยตะก่อน้เปิ้นทางเอากะไอ้
จีเปิ้นเพียวเอาคนเดียว
กะบะว่า บ้านปูนกะบะว่าบ้านนี้ไผเป็นน้องเป็นพี่เปิ้นก็มาจ้อยกันเลือกเอาเตอตี้อยู่กับสถาน ทางเอาตั้งต้นไม้ จะสร้างว่าพื้นที่ทำกินมีตี้ดินไหลกระซิบให้ ให้คนใดห่างได้คนนั้นแล้วก็อยู่แปลงเอา
สมัยแต่ก่อนไผ่เพี้ยวนักก็ได้นัก
เจ้า
ไผ่เพี้ยวน้อยก็ได้น้อย
พี่น้องบ้านหงหลงลีสันป่าตองเปิ้นได้มาเมา ทางได้ กะทางเอา หมู่เฮากะจะจากะจะอู้ เพียวต่างต้นตอกนานา ทัดทาภายในเปิ้นก็โฮ ทีม และน้อง
หอบลูกหอบหลานขึ้นมาถึงหนองเงี้ยวมันเป็นป่าไม้ดงกำเอาเตอะเขาจะปักหลักฐานเขาจะเปกจะสร้างจะอยู่กันที่นี่แม่เหยช่วยกันเที่ยวกันทางป่าสร้างตกที่เมืองลี จะขอย้ายมาอยู่ที่นี่เขาจะแปลงบ้านเขาจะแปลงเฮือน
เจ้า สมัยนั้นสร้างก็ได้หลายหลังอยู่กับไอ้
เปิ้นว่าแต่ก่อนกับตึงบัดเดียวมันหังว่าบัดใจหาเหมือนมันบัดใจมีตังบ้านตังเมืองมันบัดใจมีถนนอย่างอีมันเป็นป่าเขาดงดำมาช่วยกันเที่ยวกันทางจะแปลงบ้านตรงนี
อ๋อ
้ จีมเฮาจะอยู่ใกล้น้ำ
กษัตริย์บ้านเฮาลงนี่ ใส่น้องใส่พี่ตึงหูกันสมัยตะก่อนบัดใจดูดำดูแดงเนื้อทวัดปีไอ บ้านเรือนละเฮายังบ่มี มีกะบะนักกะบะน้อยอย่าอู้เปิ้นกะได้ไง ลงลี่เขตกะป่าสร้าง
อยู่เนี่ย แม่น้ำฝางก็มีนี่
มีกาแดนดงป่าไม้ มีกากะตึงภูเขา ช่วยกันเพวกะทางเอา เป็นที่ละอุดมสมบูรณ์ก็จะบอกป้อใจพี่จ๋า ตั้งขวาละเปิ้นมีแหล่งน้ำ สมัยแต่ก่อนเลือกเอาตีมีน้ำเนาะ
มาพอกะตติบ้านหนองแง้วเพิกตะวันออกมันก็ติดน้ำฟาง
เจ้า
ที่ดินที่สวนก็จะงามจะขอเป่งบ้านเป่งเฮือนที่นี่เมื่อแต่เดิมมาหมอกสิบหมอกแซวจวนกันมาเป็นน้องเป็นปี หมื่นเข้าหมื่นเข้าก็เริ่มทีจนนับได้เจ็ดสิบหลังคาเฮือน
โอ้
อืม
ตั้งเป็นชุมชนเนาะไอ้เนาะ
เก้าหวนทีมาหมอกสี่หมอกห้าป่อลุงเมป้ามาตั้งบ้านเฮือน
เจ้า
ปืนตึงบ่อสะเลือนขอมาเป่งเฮือนจับจองพอเฝ้า จากนั้นเหมก็เหินเมื่อนานเจ็บสิบหลังคาก็เพิ่มมาแล้วเรา
อ๋อหลายปีเข้าหลายปีเข้า
จีมเริ่มเป็นบ้านหนองยาว
เวลาผ่านมาหลายปีควบเข้า มีกะมาหันละคณะสัทธากะปีน้องวงวานไผไหนก็หันไผก็ใครอยู่บ้านเฮาละอุดมสมบูรณ์ ตั้งหลายเปิ้นท่าจะหู คนใดหันคนใดก็ใครอยู่ทุกคนทุกผู้มาสร้างบ้านเรือน
น้ำส้มมีเรื่อยๆนะครับเชิญเนอะ
เวลาผ่านไปนับพอจะเจ็ดสิบช่วยกันติ๊กติ๊กไผ่บะเมือนมาสร้างหอมาสร้างเฮือน ที่ไหนก็บะเหมือนที่นี่จวบจนถึงเจ็ดสิบหลังเป็นชุมชนงามไผ่ในบอกแบบนี้ จีม อะไรน้อง
ก็เอาโจรเป็นบ้านหนองแง้วเป็นบ่าวเป็นสาวสืบลูกสืบหลาน ดินก็ดีก็งามแม่น้ำฝางมันก็อยู่ไกล บ่เดียวสร้างกะลักฐานแปลงบ้านแปลงเฮือนมีตีนาตีให้
เจ้า
เฮาว่าจะปลูกเอาไว้สวนบะม่วงสวนลำไยสวนส้มก็จะมี อืม
มีมดนะไอ้เนาะ
อ่า มีบ้านมีจองมีคนกันแล้วแต่วัดละเฮายังบ่มี
อ๋อ
จะเนี่ยก็ยังได้กันดี มันบ่มีกับจองกับบ้านนะเฮาย้ายกันจากสันป่าตองเมืองลีป่าสร้างก็มาเมินเจนลำ
อ๋อ
จีมแต่วัดแต่ว่าเฮานั้นยังบ่ม
ย้ายีจากสันปะตองก็มามอนเจนลำลงลีป่าสังเปิ้นก็มาไหลรวมกันพอมีเจ็ดสิบไปหลังคาเฮือนเปิ้นจะขออ้างแล้วยังขาดที่ยุดเหนียวจิตใจแล้วก็เป็นที่ตั้ง ก็จะทำละทวัดปีจันแล้วเปิ้นก็จะยะกันก็จะได้ มีตีให้นาก็มีจองมีบ้านสะอาดสะอ้านอันใดก็หมดใส มีแม่น้ำใหญ่ก็นึ่งใส ไหลผ่านบ้านเฮาก็จะโอแล้วบ่มีวัดบ่มีวาละคณะศรัทธาจะยะใดหูบ่ฮู จริง และน้อง
ก็เมื่อปากันมาอยู่เช่นอีลุงอีปูคนยังบ่ปอลายจากนั้นก็ขยับขยาย ช่วยกันแล้วก็เพียวถางป่า
เจ้า
ไปปะใส่สถานสำคัญนะก็ตั้งโบราณนี่ก็ตั้งหน้า
อ๋อ
มันบูมอยู่ในโพในป่าเปิ้นว่าเป็นซากปลักหักพัง
เอ
ไปปะตั้งบดินเก่าบดินกี่เก่า
๊ โห
เออ ได้ไปปะใส่บดินกี่สิ่งมันเป็นลากเป็นถา
เจ้า
ที่มันได้รู้ได้ฟัง ปอมคู่ปอมเหล่าที่หันนามันแห้งจะเป็นสิ่งก่อสร้างเมื่ออดีตกาลเดิมอ่อนก่อนนั้น
อ๋อเป็นซากเก่าโบราณเนาะไอ้เนาะ
จีมเป็นอายังหูบ่หูอ่ะ
สมัยตะก่อนกึดมาบนลำพี่น้องเจ้าบ้านละเปิ้นเพวเปิ้นทางสร้างกะถนนสร้างแถวหนตังจะเพวก็จะทางละไปตังในป่า
เออ น่ะ ขอโบกไปโจกใส่อ่ะ
ก็นั้นละก็ได้ปบขบกไปจกใส่ตึงกะบะจา
เออ
ไปหันจวนกันสองหน้าจวนกันมาพอมันจะเป็นอะไร
เนี่ยจะเอาเป่งที่ให้ที่ส่วนเขาโบกไปโจกใส่เขาโบกปอบ้างอ่ะ
โอ้
โจกใส่บดินกี่เก่าอ่ะ
ปะใส่ว่าสิ่งก่อสร้างวัตถุโบราณถ้าจะมีหลาย จะถามไอ้ธวัชป้อใจ เหตุการณ์ต่อไปดังอันเปิ้ นจะไปเจอหลักฐานอะยังตีเปิ้นก็จะสร้างวัดวาตอนนั้น จริง และน้อง
ได้ไปป่าก็ยังสิ่งก่อสร้างตึงบดินกี่ก็ตึงอีดตึงปูนนะสมัยเตก่อนตนปูนแห้งจะเกยก็มาอยู่ที่นี่หันแผวเศษและกระเบื้องโบราณนะณละสถานแห่งนี้อายุอานามหลายร้อยปีกายยังมีสีมหาโพธิ์
โห
มีแผวเก้าสีมหาโพธิ์ห้าต้นนะดานอ่ะ
ห้าต้น
เมื่อเฮาก็ได้มาอยู่ละอีลุงอีปูตอนนั้นยังบหัน เจนได้มาสืบลูกสืบหลานเฮาขยายเขตฮือมันกว้างได้ไปปะกับโบราณสถานสีมหาโพธิ์มันก็อยู่ตรงนั้น
โอ้
จิม เศษกระเบื้องโบราณ
จะเล่าไปถึงว่าสมัยนั้น พี่น้องที่ได้เพียวได้ห่าง ไปปะโบราณสถาน วัตถุโบราณตามที่บอกมีแผ่วละกระเบื้อนป้องฟ้าจะเป็นให้ยังกาละมาช่วยกันตอบพี่น้องก็ตั้งหลายละก็บอกถ้าจะเป็นโบราณสถานเก่าเดิ
นี่ละ
ม
ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกห่างจากแม่น้ำฝางหนึ่งกิโล
แหมบปอละติว่าเห็นชัดจะเอินปากตักภายในก็ส่งเสริมเชื่อกันว่าเป็นของเก่าของเดิม จะได้มาต่อเติมตั้งนา มีเก้าสีมหาโพธิ์ห้าตนช่วยกันตึงบ่จ้า จี และน้อง
สันนิษฐานเมื่อแต่เดิมเอาไว้ อายุได้หลายร้อยปีตึงป่อติบป่อคำป่อดี
เจ้า
เฮาจะมาเพียวมาพอเปิ้นว่าเพิกตะวันออกติดลำน้ำฝางนั่นนอเจนสมัยละอีป้อ ตีเปิ้นไปเจอแหมกำ
โอ้
ไปปะซากกำแพงเมืองเก่า หนองน้ำกว้างอยู่ห้าวา ความยาวที่เปิ้นเล่ามา สองแควจนถึงปางซักจะบอกสี่พันมาซอกับทวัด ได้ไปปะหนองแย้วหนองนั้น
โอ้
จีบแต่ความกว้างมันกว้างอยู่ห้าวา
แล้วก็ไปปะหนองน้ำกว้างห้าวาตามที่ไอ้โอจา
เออ ยาว
ตั้ง แต่ปางซักว่ามาถึงสองแควละเป็นว่าบ้านเก่า ทางทิศตะวันออกอู้กันนะจังซอกะจะเล่าห่างจากลำน้ำฝางกะแต่แล้วประมาณหนึ่งกิโลบ่ได้
ไปปะกำแพงแล้วไปปะหนองแงว
ตะวันออกห่างจากลำน้ำหนึ่งกิโลปรากฏความใหม่หันซากกำแพงเมืองเก่านอในและปะหนองน้ำห้าวาดังอันเปิ้นจะสันนิษฐานว่าเป็นอายังขอไออูฮือฟังน้องจะเล่าตามนั้น เอ๊กำนั้นเจ้าบ้านจะสันนิษฐานว่าใดไอ
กำเล็กมาเพียวมาถางหมอกจะเอาเป็นที่ให้ที่สวนที่อยู่บ่ได้
เจ้า
มาหมอกห้าหลังสิบหลัง
ดู
จากนั้นสีแห้งจะอยู่ม่วนน้ำดีดินดี
เจ้า
เออแห้งจะได้เอิ้นบอกกันมาเอาเข้าเอาเข้า
โห
พี่น้องเมืองลีป่าซางสันปะตองบ้านหง
เจ้า
นับรวมกันสมัยนั้นเมื่อร้อยปีปลายได้เจ็ดสิบหลังคาเฮือน
เจ็ดสิบโอ
เอาล่ะจากนั้นเริ่มสืบ้ลูกสืบหลานกว้างออกกว้างออก
เจ้า
กว้างออกกว้างออกต่างคนต่างเพี้ยวไผ่เพี้ยวได้เพี้ยวเอาไผ่หมายได้หมายเอา
เจ้า
เอาเข้าเอาเข้าโจทย์ไปปะใส่ ยังตึงกำแพง
โอ้
ตึงซากปักหักพัง
โอ้
ลากของพระธาตุเจดีย์กันหรือว่าคล้ายจะเป็นบ้านเก่าเมืองเก่า
เจ้า
ก็เลยลื้อฟื้นกันเอาเข้าเอาเข้าปะกำแพงเนาะ
โอ้
ยังกำแพงเมืองยังกำแพงนั่นแหละประตูเชียงใหม่ประตูสันดอกอ่ะ
โอ้อย่างกำแพงเมืองนี่เนาะ
อ่าเพราะเพราะว่าลายกำแพงพ้นกับปิ่นหนองแย้วขนาดกว้างห้าวา
เจ้า โห
แล้วแย้วเลาะตั้งแต่ปางซักถึงบ้านสองแคว
โปดโทษ
อ่ามันคล้ายๆกับว่าเป็นประตูเมืองเป็นกำแพงเมืองที่มันสร้างไว้สู้รบ
อ๋อ
อ่าสมัยก่อนกัน
เจ้า
ข้าศึกสงครามอย่างเข้ามาตั้งใน
อ๋อ
เปิ้เลยเป่งกำแพงแล้วขุดเมืองขุดคลองไว้
เจ้าการฆ่าศึกศัตรู
อ่า อ่ากึดพอเอาอย่างที่คูเมืองเชียงใหม่อย่างนั้นนะ
โอ้
อ่า
เจ้า
มีกำแพงและมีคูเมือง
อ๋อ
อืม สมัยก่อน
ก็เลยสันนิษฐานว่าตั้นนี่ตั้นเป็นเมืองเก่าแน่ๆอ๋อเจ้า
เมืองเก่าแน่ๆครับ ก่อนหน้าที่เขาจะมาอยู่หรือว่าก่อนที่มันจะโลกว้างว่างเปล่าแล้วเปิ่นหนีไปเอาจนเป็นไม้เป็นป่าขึ้นมาปกคลุมหมดเนี่ยสมัยแต่ก่อนเนี่ยมันก็ต้องเป็นสถานโบราณอยู่เนี่ย
เจ้า โอ้นับไปแหมหลายร้อยปีนะไอ้เนาะ
อ่า แม่นะอ่าเขามาปะมาปุ๊บบัดเดียวนี่เขาก็จะเพี้ยวจะถางแล้วก็ที่ไหนบูรณะขึ้นมาเขาก็บูรณะขึ้นมา
เจ้า
เนาะครับเพราะว่ามาอยู่นี่ถึงเจ็ดสิบหลังคาเฮือนแล้วอ่ะ
จ่อยกันเนาะ
เออ
เจ้า
เจ็ดสิบหลังคาเฮือนเขาไปที่ไหนแล้วดู
เจ้า
เขาก็อยู่ที่เนี่ยออกลูกออกหลานที่นี่อ่า
ไม่ว่าออกลูกออกหลานนี่ก็เกิดลูกเกิดหลานนี่ก็ไอ้เอ๋ย
<laughs> เกิดลูกเกิดหลาน
อันนั้นมันแมวน้อยอ่ะ
นะ นะเปิ้นก็เลยสงสัยว่าเป็นการขุดเพื่อป้องกันการลุกลานจากข้าศึกศัตรูในสมัยนั้น
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า
อ่า นะ
อ๋อก็เลยสร้างเป็นบ้านเป็นเมืองบูรณะ
ครับ
มาจนแถวปัจจุบันนายเนาะ
อ่า อ่า เพราะฉะนั้น ให้จะตั้งชื่อตามชื่อหนองนี่แหละที่กว้างห้าวา
เจ้า
อ่า จะเป็นที่ไปที่มาของหนองยาวเฮาเนี่ย
อ๋อ บ้านหนองยาวอีเลยเนาะ
อ่า
เจ้า
อ่าจังปีเอาไม้ อ่า <laughs> ไปเรื่อยๆใจจุ้มจุ้ม
เอ๊ะจังปี
ใจเย็นๆอ่า
สบาย
<laughs> มันมีไผ่ฮ้อนสักคนนะ